แม่ทำร้ายครับ
มาจันทน์พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้แม่มอนมาจันทน์นะคะ มาซ่อมเครื่อง เครื่องตัดหญ้าให้อันนั้นพี่น้อง มาซ่อมเครื่องตัดหญ้า มาเอามาไว้นะ มาเอาบัดนี้ มาเอา มาผู้ที่ช่างบ่อยู่ ช่างเพิ่นบ่อยู่จ้ะพี่น้อง มาซ่อมเครื่องพี่น้อง แม่มอนมาซ่อมเครื่อง เอามาตั้งแต่มื้อวันจันทร์พู้นแหละ หากะมาเบิ่งกะช่างบ่อยู่ซ้ำ เครื่องตัดหญ้า เห็นว่ามันอันตัดหญ้าแล้วมันแบบว่ามันเล็งได้ มันเล็งเล็งเล็ง แต่ว่าอันใบพัดมันบ่หมุน มันสั่นพี่น้อง มันสั่นบุบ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  แม่มอนก็เลยเอามาซ่อม มาซ่อมให้ช่างบ่อยู่ มาเบิ่งบ่อเลยพี่น้อง แต่ก่อนอันนะ แต่ก่อนบ่ออยู่อันทางจันทน์นี่แม่อันน่ะ เฒ่าแก่แม่มอนเพิ่นเช่านะพี่น้อง อันนี้คือเช่าเขา คันแม่นอยู่ทางระยอง คันแม่นอันบ่อตัวเองนะพี่น้อง บ่อตัวเอง แต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่เป็นบ่อแล้ว มันเป็นสวนทุเรียนเลยพี่น้อง <laughs> เป็นสวนทุเรียนแหละพี่น้อง อันนี้ก็ยังเช่าเขาอยู่ เพราะว่าอันเช่าเขามาอัน 5 ปี หาก็ได้อยู่อัน 3 ปี ยัง 2 ปี ยังบ่ได้เบิดสัญญาพี่น้อง ก็เลยอันมาแวะเบิ่ง ข้างนี้แม่นบ่อเฮาเช่า อยู่ที่จันทน์เด้อพี่น้อง อันนี้บ่อนี่ อันนี้คือบ่ออันเช่าเพิ่น แต่ยังบ่ได้ปล่อยกุ้งดอกพี่น้อง มันปล่อยช่วงนี้มันปล่อยกุ้งบ่ได้ มันปล่อยกุ้งบ่ได้ ปล่อยตาย ปล่อยตายก็เลยหยุด หยุดซะก่อน หยุดซะก่อน ฟังเบิ่งอีกจัก 2-3 เดือน บางเทื่อก็สิปล่อย บางเทื่อก็สิบ่ปล่อยเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็สิบ่ปล่อยมัน เพราะว่าอันมันเลี้ยงบ่ได้ เฮาก็สิหยุดเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้ก็แม่มอนก็สิได้อัน มีตั้งแต่สิอัน วนนำสวนน่ะพี่น้อง วนนำสวน บ่ค่อยสิได้อัน วนนำบ่อกุ้งดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาหยุดเนาะ เฮาหยุดไปสักพักหนึ่งก่อน แต่หยุดมาก็บ่แม่นสิได้เป็นปีแล้วพี่น้อง กุ้งยังบ่ได้เลี้ยงค่ะ แต่ว่ายังสิเลี้ยงอยู่นะ ยังบ่ถอยดอก ฟังเบิ่งอีกจัก 2 เดือน 3 เดือน เข้ามายามฝนเบิ่งก่อน ลางเทื่ออาจจะเลี้ยงอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็ลองไปเบิ่งก่อน แต่สิเลี้ยงทั้งบ่อเช่าเด้ เพราะว่าเฮายัง 2 ปีพี่น้อง ยัง 2 ปี อันยังบ่ได้เบิดสัญญา ยัง 2 ปี เช่า 5 ปี จ่ายเงิน 5 ปี ไปมันก็ยังอยู่อัน 2 ปีเนาะ เฮาก็สิลอง ลางเทื่ออาจจะเลี้ยงอีก ให้พอให้มันเบิดสัญญาเด้พี่น้อง แต่ลูกน้องเฮาก็ยังจ่ายเงินให้เขาอยู่เด้พี่น้อง เดือนหนึ่ง 7,000 เฮาก็จ่ายอยู่ส่ำอัน เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังได้ อยู่ซื่อๆ เขาเผาเครื่อง เผาเครื่องให้เฮาซื่อๆ ดอกพี่น้อง เขาเผาเครื่องเผาอีหยัง เขาก็สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไป แต่เงินเดือนเฮาก็ยังให้เขาอยู่คือเก่า 7,000 ก็สิเผามอเตอร์อีหยัง มันสิมีมอเตอร์เฮาเด้ เฮายังบ่ได้รื้อของ เพราะว่ายังบ่เบิดสัญญาเฮา ของเฮาก็ยังเต็มอยู่นี่พี่น้อง ยังอยู่ ยังมอเตอร์ ยังใบพัด ยังอีหยัง ยังเครื่องดูดน้ำ ยังหลายอย่างอยู่ เฮาก็เลยอันจ้างให้ลูกน้องเพิ่นเผาอยู่นี่อยู่ เดือนหนึ่ง 7,000 นะ เขาก็สิเลี้ยงไก่ แล้วเขาก็จะซื้อหาปู กลางคืนมาเขาก็สิหาปูมา ก็สิมาปล่อยในบ่อนี่แหละพี่น้อง เห็นดิ ก็สิปล่อยในบ่อนี่ เขาก็เลี้ยงปูนี่พี่น้อง นี่เขาจะเลี้ยงปูนะ ก็สิเลี้ยงไก่พี่น้อง เขามักเลี้ยงไก่ ไก่เขางามเด้ ไก่ตีพี่น้อง เขาเลี้ยงไก่ เขาสิเลี้ยงไก่ตีเขา เขาเลี้ยงไว้ตี ไก่เขางามๆ เด้ นี่ นี่ โอ้ งามเว้ย ไก่สองตัวนี่ เขาสิเลี้ยงไว้ขายเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ติดต่อเด้อพี่น้อง ติดต่อผ่านแม่มอนก็ได้ นี่ไก่เขางามๆ เด้ ไก่น้อย อันไก่น้อยอันนี้เนี่ยเขาขายเนี่ย คู่หนึ่ง 1,500 ไปเลยพี่น้อง ตัวหนึ่ง 750 มันน้อยนะ ถ้ามันใหญ่เขาขายตามไซส์นะ ไก่เขางามเด้ เขาขายบ่แพงนะนี่ ไก่ตัวนี้เท่าไหร่วะ นี่เขาบอกกี่นี่ ตัวละ 3,000 นะ ตัวละ 3,000 3,000 3,000 4,000 นี่ไก่พระเอกเขานี่สองตัวนี่พี่น้อง แต่แม่มอนว่าสีมันบ่งาม สีมันสีเหลือง มันเวลาเอาไปตีมันบ่แจ้งแจ้ง แม่มอนเคยเลี้ยง ไก่สีตัวนี้บ่งาม นี่ตัวนี้งาม เบิ่ง ไปเบิ่งตัวนั้นก่อน ผู้ตัวนั้นงาม ตัวนี้สีมันตีแบบว่ามันอยากแพ้สีเนาะ สีมันออกแบบว่ามันเหลือง เหลือง เหลืองอ่อนๆ ถ้าแม่มอนมัก แม่มอนสิมักนี่ไก่สีนี่ สีมันแบบว่าจ้า เวลามันตีมันสีคัก แม่มอนว่านะ แม่มอนมัก แม่มอนมักตัวนี้ โอ้ สีมันดีเว้ย สีมันแดงเข้ม แดงอมเหลือง เหลืองแก่ๆ หางสีขาว ตรงใต้ตูดมันน่ะสีออกขาวๆ แล้วก็สีเขียวทั้งหางมัน ตีนสีเหลือง นิ้วมันจะออกเหลืองๆ ปากมันสีทุ่มๆ ใหญ่ๆ โอ้ย คักเว้ย แม่มอนมัก เรื่องเบิ่งไก่แม่มอนว่าแม่ <laughs> คัก คักคัก มันเลี้ยงไก่ดีพี่น้อง เขาขายบ่แพง แม่มอนยังมักเลยเนี่ย โอ้ย หลากหลายโตเขาเจ้า อันนี้ไก่ซุ่มนี่ฮะกะสีใหญ่อันนี้ เนี่ย ไก่อันนี้ งามสีมันพี่น้อง โอ้ สีมันสุดยอดเลย บ่งามได้เช็ดถูเช็ดถูอยู่ <laughs> มันเขาบัวระบัดดี ลูกน้องคนนี้เขาจะเลี้ยงบัวระบัดดี เขาเลี้ยงส่ง เลี้ยงขายแล้วแต่ผู้สิซื้อมาเบิ่ง งาม ไก่เขางามงามพี่น้อง มาอัน มื้อนี้มาอัน ที่จันทน์ก็บ่มีหยังเลยพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มาเบิ่งบ่อที่ว่าเฮาเช่าไว้ แล้วก็เลยมาเบิ่งลูกน้องเขาจะเลี้ยงไก่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็บ่มีประโยชน์ แค่ว่ามาเบิ่งที่เบิ่งทางตรงที่ว่าอันนั้น โดนๆ เฮาเข้ามาเทื่อนึง ก็เขาอัน มาให้เขาซ่อมเครื่องพร้อม มาให้เขาซ่อมเครื่องนี่ เขาเลี้ยงปลาพี่น้องเบิ่ง ปลา น้องคนนี้เขาเก่งพี่น้อง ซ่อมเครื่องเก่งๆ เบิ่งปลาเขา เธอบ้าไง เดี๋ยวพี่น้อง ปลาแก้วเอาให้ ปลาก็ให้แม่มอนสองโต
ดึงมาดิ ดึงมาดิแก
โอ้ย หน้าเพิ่นโดนเพียงอันน่ะ บ่นะ
ตั้ม
สำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่มอนน้องก้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย